สวัสดีครับ หลังเหล็กออกบนนี้ผ้ามา เบิ้ง
สวัสดีครับ
ครับ โอเค
ก็มันคือเก่าละ
ก็มือเก่าตัดผักมานี่ตัดแบบพิเศษครับมานี่
ครับแบบหมดแรง เลขก็ไม่ถูก
เมื่อเช้านี่ซ่องเลยขยันขันแข็งอย่างเมื่อเช้านี่ เพราะว่าช่วงกว้างเหล็กออกต้องคึกคักอยู่ หลังจากเหล็กออกแล้วก็ นี่แหละครับเบิ้ง สีซบเซาอย่างหน่อยแต่วันนี้พามาเบิ้งไอ้ วิธีการตัดผักของไอ้ สเปนเพิ่น บ้านเฮาเขาตัดจังซี่อยู่บ่ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนนี่
ถามถามทางเกาหลีแล้วเนี่ย
ทางเกาหลีบ่ครับเกาหลีตัดจังซี่บ่ผมเห็นอยู่ทางลาวทางไทยทางเกาหลี แล้วก็ทางไอ้อิสราเอล ตัดแบบนี้บ่ เนี่ย ที่สเปนนี่เพิ่นบอกว่าตัดผักจ่อใส่พะนะ
เอานั่นนะ เอานั่นแล้วมันตัดง่ายกว่า
เอาขวดมันออก
พระเอกพระเอกมีมีมีดครบมือนะ
ครับเดี๋ยวเอาเอามีดนะเนาะ ตาจิบครับตาจิบ
ยกรวดตัว ครับสวัสดีครับ
นะขวนขวนใส่ออก
ใส่มันออก การแบบนี้
เดี๋ยวไปเบิ้งพระเอกกันได้หลัง
พระเอก ต้อง
พระเอกซ่อง พระเอกซ่องครับไอ้ปีเตอร์ผ้าที่แตกมานี่ เดี๋ยวเอามีดให้เบิ้งก่อนมีดมีดมีดโชว์มีดโชว์มีดก่อน
พระเอกซี่ซี่
มีดมีดตัดผัก มีด เนี่ยมองนี่เป็นไอ้มองจอใส่มันนี่
จอใส่ครับจอขวนมัน
จอขวดมันออก เอา ซ่าๆเน้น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 ๆ จึ๊บ
หมุนเตี้ยม
หมุนออกความ
ด้วยครับ ลักษณะ
ประมาณเอาคนเยอะ
เนี่ย
แสดงว่ามีดมันบอกไม่ต้องมากิน
อภินันท์อภินันท์
ว่าเจ้าวายอยู่ดอก
นี่จอใส่ กำนันเอามีดยังมาจอเนี่ยเมื่อไหร่เด้นี่ กำนันให้ไปทั่วเลยเอามีดยังมาจอเอา พูดน่ะ
มีดก็มีดก็มี <laughs> กดเขียนขนาดนั้นวะ
ตัวเหลียงมันจะบาทนี่ศูนย์เก้าครับ
ครับนี่ควัน ควันเหล็กพันธุ์จางครับควันเหล็กครับตอนนี้กำลังโซกันอยู่ หลังจากผ่านไปบ่ ถึง ชั่วโมง ผิดหวังไปตามๆกันครับอยู่นี่ รู้สึกว่าซบเศร้า
เพลงฟังเพลงอยู่ทำใจอยู่
เปิดครับเสียบน้องบัวเสียบน้องบัว เป็นไงนี่ มีงานพี่เลยครับวันนี้
เพลงฟังอยู่นี่ก็เลยบ่ถือ ตาบดแดงมั้งตาบดแดง
นี่ครับคือบรรยากาศครับการทำงาน
หักก็ยังมาหาบอกก็เดินเกี่ยงเงินเลยที่
โซโซเรื่องเลขไปนํเฮ็ดงานไปนํ
มันมาอะไร
รู้สึกว่าเมื่อยยังน้อยมันนี่
มันมันเลขบ้านผมบอกว่า ฝากไปซื้อก็ได้
ครับนี่ครับ
หัวหน้าซื้อก็ได้
อีกมุมหนึ่ง
เพราะว่ามัน มันมาบอกหลายเที่ยแล้วก็คิดว่าอยู่ มาบอกหลายเที่ยแล้ว บ้าน
โอ้ย
มาได้เนาะเบิ่งบอล
เมื่อยเด้อเฮ็ดงานมื้อนี้ ก็บ่คือมื้อเช้าฮะ
เขาใส่ขาสามส่วนบ่ขา
เช้าคือบ่คึกคักอยู่ล่ะ
เยี่ยวใส่
ไงบ่
เอา อยู่แผนกไอ้ บอกนะครับ สบายดีมึงอุบล อยู่แผนกขนบอกเลี้ยง เรียนพะนะ ตรงนี้พะนะ โอ้
طيب عجيب هذا ايش
เครื่องไอ้
เป็นจังไดเนาะทางบ้านถึงเลขบ่เนาะมื้อนี่
เครื่องไอ้ ที่อยู่ประมาณ สิบห้าโล จ่อใส่ออกแล้ว บอกหนึ่ง ประมาณสิบห้าโลครับ คืนนี้สิบตัน สิบตัน กับสิประมาณนี้ครับพี่งานครับ ฝากไว้ทำนี้ครับงวดนี้ มื้อนี้ คลิปหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ